ความมึนของมัน เบิ่งน้องนะ ตัวน้อยๆ น่ะ ให้กินนมเด้อบัดนี้ ใหญ่แล้วน้องบ่ได้กินนมเลยน่ะ น้องตัวน้อยนิดเดียว อย่าว่า คนละไซส์เอาโลดเว้ย มึงเนี่ยเปียง ไซส์น้อยกับไซส์ใหญ่เว้ย ฮักบ่น้องอะน่ะ กลัวน้องนะ ตัวใหญ่แล้ว น้องเนี่ย โอ้ย เอ้ย ไม่หยัง โอ้ย เหยียบแม่ เหยียบอีหล่าแม่ อ้าย เหยียบอีหล่าแม่ โอ้ย อ้ายขอโทษ อ้ายขอโทษ น้องเจ็บบ่ โอ้ย อ้ายเลีย โอ้ย อ้ายเลียให้ อ้ายฮักอีหล่า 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 ต้องอยู่ในความดูแลกับพี่ พี่สิปกป้องน้องเอง เบ้ย คือบ่ ว่าน่ะ หาวก่อน ว้าย บ่ต้องห่วง อ้ายดูแลเอง ตอนนี้เลียให้อ้ายเนี่ย ไป มากล้ามาหือ ไปกล้ามาหือเลยนะ พ้นนะ เดี๋ยวอ้ายจัดการมันเอง บ่ต้องย้าน มึนเด้ มึนเด้ มาคุย สายตานี่ขู่อย่างเดียว อีหล่าสินอนแล้ว นอนโลด เดี๋ยวอ้ายจอบก่อน จอบลอยหาหม่องไปเที่ยวกัน แลงยังแลงกัน สิไปทางใดน้อ สิไปทางใดน้อ นอน เหยียบไว้ เหยียบไว้ ขู่ไว้ อีหล่าอย่าดื้อเด้อลูก ไป พ้นแล้ว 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 สิไปทางใด